สวัสดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ คือดีมาย่างปลาเด้อครับ ครับพี่น้องแนวย่างปลา ฝาพัดลมครับพี่น้อง อย่าถิ่มนะครับเด้อครับพี่น้องบี้ก็ได้
ก็ใจ
ย่างปลาแบบนี้เลยนะครับ ใส่ฝาพัดลมเลยครับดังไฟแล้วก็ฝาพัดลมเลยนะครับบ่ต้องหาไม้แล้วครับพี่น้อง บ่ต้องใช้ไม้ครับ บ่ต้องซื้อไม้แล้วครับ
โอ้ร้อน
พี่น้อง โอ้ พอดีย่าง
ปลานิล
ทาเกลือ
ด้านหลังนี่ได้แล้ว เนี่ยสุกแล้วด้านหลังนี่
ด้านหลังนี่สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
ครับ ครับ
ร้อน ร้อน ร้อน
โอ้ ทีมงาน ทีมงานครับพี่น้อง
เอา
ทีมงานหลายมื้อนี้
นี่ปลาผมปีนี่
ทีมงานมากินปลาย่าง
ปลาผมปีไปตก
ไปตกมาแล้วครับพี่น้อง
ลงไปแป๊บเดียวนี่ได้เลย
เสี้ยน เสี้ยน
ว้าว อาจารย์ ลงไปอะ ไม่ถึง 5 นาที ตามไปกินดู ติดเลย
ติดเลย เออ
ตรงที่ว่าเด็ก
ลงไป
หมานหมาน
บานบานบานครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ย่างแซ่บๆ กันเลยครับพี่น้องเด้อ
โอ้ สุดยอด
บ้านเฮาจ่อยอีสานพาไปย่างปลามื้อนี้ ฝาพัดลมเนาะครับพี่น้อง ฝาพัดลมเก่าอย่าถิ่มนะครับเด้อ โอ้ ฮ้อนฮ้อน โอ้ ลืมไป ลืมไปครับพี่น้อง จับหู จับหู
เจ้าวันนี้ลง
โอ้ ปลาย่างแซ่บๆ ครับ
ได้ครับ
ทาเกลือครับพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว จัดการข้าวเหนียว โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไฟไปทางโน้นเลย
สุกยังบ่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ไฟใส่ตัวโน้นหน่อย ตัวโน้นไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
นี่ สุกยังนี่
ยัง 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 ยังไม่สุก เดี๋ยวให้สุกก่อน ให้สุกก่อน ที่บ้านหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ สุดยอดเลยครับ แนวย่างปลาครับ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อ FC เนาะครับ ครับพี่น้อง เซียนทางนั้นนี่ครับนี่ ตั้งพอวอแพแวอยู่นี่ ตกปลาเป็นเบิดนี่นี่ครับ
โอ้ ว่ะ
เซียนย่างปลา ทีมงาน ทีมงานหลายมื้อนี่ กินอิ่มกันบ่มื้อนี้ครับพี่น้อง
กินอิ่มครับ
โอ้ ตัวนั้นตีเจ็ดเลยตัวนั้น เคลียร์ทานเล็กน้อย เคลียร์ทานเล็กน้อย
จะจอยนี่สุกแล้ว
ฮะ ยัง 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 ยัง
สุกแล้ว
เดี๋ยวให้สุกดีๆ ก่อน ให้สุกดีๆ ก่อน
โอ้ย ร้อน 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 ไฟร้อน
ให้สุกดีๆ ก่อน นี่เห็นไหม เห็นไหม วิจิตรว่ามันสุกไม่สุกที อร่อย มันอร่อย แซ่บๆ เด้อ พอดี
นี่อยู่แบบจากบ้านยายมาแก
เคลียร์ไฟก่อน เคลียร์ไฟก่อนครับพี่น้อง
แล้วไฟครับ เร่งไฟออกก่อนนะ
โอ้
เร่งไฟขึ้นก่อนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเร่งไฟก่อน เร่งไฟก่อน
โอ้ย พี่บ้าครับ
เคลียร์ไฟ
ไฟขึ้นใส่หน้าผมครับ
เคลียร์ไฟก่อน เคลียร์ไฟก่อน
มาเดี๋ยวผมถือ
ไม่ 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 ถือเอง นี่เคลียร์ไฟเท่านี้ก็ได้แล้ว โอ้ เคลียร์ไฟเรียบร้อยครับพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิได้กินแล้วครับพี่น้อง ตำบักหุ่งมาเลยครับ ตำบักหุ่ง ตำแจ่วมา
ตำเลย
ตำบักหุ่ง ตำแจ่วมาเลยครับพี่น้อง กินกับย่างปลามื้อนี้ ปลาย่างแซ่บๆเลยครับ
เนื้อชุกๆแล้ว
ทีมงานกับปลาบุด เอา จับหัวเขามาหัวมันจะไม่สุก เดี๋ยวหัวจะไม่สุก เอาเอามาวีเพื่อนดีเอายังมาวีเนาะบาดโอ้ ไปเอาไปเก็บมาเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน เอาไว้ทำที่รองเตา ขับตัวนั้นด้วยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อู้ตัวนั้นใหญ่
สุกแล้ว
นี่ตัวใกล้เคียงกันเลย
ยิงได้เมื่อวานนี้ตัวนั้น ยิงเห็นรอยมายิงดักเลย โดนพอดี
เมื่อวานมันฟ้ายิงไม่โดนเลย
ไม่เมื่อวานนี้เอ้ยตัวใหญ่ยิงไม่โดนแต่ว่า ยิงตัวเล็ก
ยิงโดนตัวเล็กอ่ะ
ยิงโดนตัวเล็ก ตัวใหญ่อย่าไปแกะมันเลยอย่าไปทิ่มมัน ให้มันมีเกล็ดแบบนั้นเลยดีแล้ว
ตัวนี้กินหลุดแล้ว
เออ คุณเลย
ตัวนั้นน่าจะไม่เลยนะวะยัง
สุกไหม สุกแล้ว
กินปี
เค็มเปียแล้ว
น้ำจิ้มไหม
ทำไมไม่หวานเจี๊ยบอ่ะ
โอ้
อย่าหลอกเว้ย
ร้อน
ก้อยเราก็ไม่ได้ตำเลย
อยากเอากินนะ
ตำส้มตำเลย
สุกแล้ว
ทำยังไง
สุกแล้วแต่เข้ม
แล้วแต่จอยตำส้มตำเป็นหรอ
ไม่ทำหรอก
อร่อยร้อย สุกแล้ว
ยัง
ไอ้ตรงนี้สุกแล้ว
ว้ายใจเย็นๆโอ้เสี้ยนเบ็ดดีใจห้อนขนาดไอ้เสี้ยน
อะไรวะ ก็วะ ค่อยบด
แค่ตกปลา
ค่อยบดได้เซียน ไอ้นี่มันเซียน
โอ้ ไอ้พักบอลตกเก่ง มาหลังไปอีกไหม
ได้
ไปแล้วเรามาย่างกินแบบนี้เลย
ปลาขี้ข้างครับนี่ปลาขี้ข้างครับ
ปลาช่อนไม่มี
ปลาช่อนบ่มี
ตอนนี้ไม่ได้ปลาช่อน
ร้อนอ่ะ ร้อนเลยคิด
เลยหิวมาทำไรนี่
อย่าเอาเข้าไปเลยเดี๋ยวไฟติดอีก มันสุกแล้วปลาสุกแล้ว เดี๋ยวได้กินแล้ว
แต่งเนื้อกลางในมันไม่สุกดี
สุก
ไม่ดีแล้ว
ไฟดีแล้วไฟดี
ยังเกือบระเบิดไหมนี่
เดี๋ยวมันก็สุก เอาค้างไว้แบบนี้แหละ
นี่ เม็ดของพ่อ นี่ตาจอยไปรู้เลยการยกนี่ยกตั้งฝาพัดลมเลยนี่
ยกทั้งฝาพัดลมเลย ยกไปตั้งเลย
แล้วก็จะคว่ำตั้งหัวมันลงเลย
ดีย่างปลาแบบนี้กับฝาพัดลมมันดีนะครับพี่น้องเด้อ
ไปหาทำเงินเด้อ
พี่น้อง หาเห็ดลองมือนะครับเด้อบ่ต้องหาใบจีบยากเนาะครับ
บ่ต้องไปซื้อบ่เปลืองเงินเปล่า
เจอเงินเปล่าๆเอาฝาพัดลมย่างไปเลยฝาพัดลมเก่า อย่าทิ้งนะครับ ไปย่างปลาได้นะครับเด้อย่างปลาย่างไก่ได้นะครับเด้
สุกแล้ว ตัวนี้สุกแล้ว พี่บอลตัวนี้สุกแล้ว
อย่างปลาก็ได้ย่างไก่ก็ได้นะครับ
มาดูแล้ว สุกแล้ว เป็นดำๆมันเก็บ
พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ
ลอง
ที่นี่บ้านเฮาจ่อยอีสานพามาย่างปลาแล้วครับ
เป็นจอย
กับทีมงาน
แต่จอย
ไปปิ้งไม้ไปจ้ะ
จะนั่นสุกแล้ว
ยังมาสุกยัง
ตัวใหญ่สุด
มาสุกทีอ่ะ เดี๋ยวสุกดีๆก็เอาหัวเข้าไป
ไม่รู้ว่าตัวนี้สุกแล้ว
ถ้าตัวนั้นสุกเอาไปกินได้เลย
ยังไปแล้วนะ
ส่วนบนพ่วงเลย
พี่น้องอันนี้มาดิ มาอยู่
ทีมงาน
อย่างข้าไม่ได้ปอรุ่นใส่ปืนเลยอ่ะ ตัวนี้อยู่คนสุกยัง
ขี่จักรยาน
เกือบสุกแล้วตัวนี้สุกยังวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก็สุกแล้ว ได้กินแน่นอน โอ้ถ้ามีส้มตำนี้แซ่บขนาดนี้เลย
แซ่บร้อยนะ
ไปจับเลย
ฮะ ไปสับมะละกอเลยพี่
หนังติดตัวการ์ตูน
ฮะ
เดี๋ยวผมเก็บให้มะละกอที่เดิม
อยู่ในอยู่แม่แล้ว
แล้วมะละกอเรา
มีได้ยัง
ถ้ามะละกอได้อยู่ปีนไปใช่ไหม
ไม่ต้อง
ผมจะช่วยมะละกอ
แกไป
แต่ว่าเรารีดเอง
ไปจอยลงเลยนะเดี๋ยวผมไปเลยไปจอยลงเลยนะ
ฮะ ลงเลย
ไปนี่คลิปอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวผมไปเลย
คนอีสาน นี่
เสียนปอนนะครับเสียนปอน
คนอินเดีย
ตกปลาเก่งนะครับพี่น้อง
ตอนเขาย่างปลาเขาเสียไปเสียไปเขาปะไม้เขาไปเหมือนกับตัวไฟ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักหนึ่งแล้วครับ
เขาวางปลาไปเลยแล้วก็มัน
พามาย่างปลาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกินย่างปลากันเลยครับ